ฮัลโหลเธอสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเป็นเวลาหกโมงสี่สิบห้านาทีค่ะเธอเป็นเวลาเช้ามากวันนี้ฉันจะต้องมาเธอทำคิวของ เอช แอนด์ เอ็ม นะจ๊ะเธอจ๋าวันนี้บอกเลยนะคะว่าวันนี้ดิฉันต้องมาจัดการเรื่องคิวของการเปิดตัวของ Thierry Mugler กับ เอช แอนด์ เอ็ม Collab กันนะคะคุณคะนี่ค่ะการเตรียมพร้อมกับคอลเลกชันนี้เขาจะเปิดให้ลูกค้าเข้าตอนแปดโมงเช้าเธอเราก็ต้องมาเตรียมดูว่าอ้าวสินค้าลูกค้าเขาพร้อมแล้วเราก็รอจัดคิวให้ลูกค้าคุณค่ะสินค้าเขาสวยมากเธอเป็นแบบว่านี่ค่ะคุณคะทางทีมก็เริ่มที่จะแบบ brief ลูกค้าแล้วคุณดูสิคะคุณลูกค้าน่ารักมากมาต่อแถวกันตั้งแต่เช้าเธอ นี่คือแบบอือชื่นใจเลยคุณลูกค้ามาต่อแถวตั้งแต่เที่ยงคืนเมื่อคืนค่ะคุณขาบอกเลยจนถึงเช้านี้ไม่ได้หลับเลยคุณค่ะดิฉันได้ชื่นใจกับคุณลูกค้ากลุ่มนี้มากและสินค้าคุณดูสิคะว่าสินค้านี่คือ คุณคะ สินค้าเขาบอกว่ามาเอาฉันไปทีมาเอาฉันไปทีมาเอาฉันไปทีมาซื้อฉันไปทีมาซื้อฉันไปทีเธอดูสิเธอ accessory ก็มีเต็มที่มากมายเลยเธอและนี่ดูสิคะโอ้โหตอนนี้นี่เธอ accessory นี่คือพร้อมช่วยเอาฉันกลับบ้านไปด้วยเอาฉันกลับบ้านไปด้วยนะจ๊ะเธอดูสิ นะของเขาน่าซื้อเธอดูสิแต่ละตัวเธอ hoodie ฉันก็อยากได้เธอแต่ต้องให้ลูกค้าซื้อก่อนนะจ๊ะแล้วเราก็ค่อยซื้อต่ออ้าเธออันนี้เป็นอะไรจ๊ะอ่ะเทคนิคพิเศษจ้ะเธออยู่ก็ขั้นมา <laughs> เธอดูสิอ่ะตอนนี้นะคะนี่ค่ะดูสิเสื้อตัวนี้ก็สวยนะคะนี่คือ key piece เขาแล้วดูสิคะคุณ accessory มาพร้อมนะคะคุณดูสิคะหุ่นก็บอกว่าเธอฉันยืนรอพวกเธอมานานแล้วจ้ะเธอรีบด่วนนะจ๊ะรีบด่วนนะจ๊ะอ่าพนักงานของเราก็เตรียมพร้อมเลยนะคะพนักงานของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะเตรียมพร้อมโอ้โหนึกว่าประกวดประกวดนางงามนะคะคุณขาใครเป็น Miss Staff ของปีนี้คะคุณอ่าหลังจากนั้นเขาก็ final brief กันอีกทีนะคะก่อนที่จะถึงเวลาแปดนาฬิกาคุณขาแปดนาฬิกาแล้วค่ะคุณลูกค้าเข้ามาแล้วเธอ ลูกค้าเข้ามาลูกค้าก็ช่างดีจังเลยเดินมาเป็นระเบียบเรียบร้อยคุณคะนะคะ เก๋ที่สุดลูกค้าเราเดินมาเป็นระเบียบจริงๆแล้วก็แบบคุณคะ ไม่แบบไม่กรูกันค่ะคุณลูกค้าเดินมาแบบเรียบร้อยแล้วทุกคนแบบว่าอืมดูสิคุณช็อปกันกระหน่ำมากตอนนี้ทุกคนกระหน่ำจริงๆในการช็อปคุณค่ะดูสิคะช็อปกันแบบว่าแน่นไม่รอเลยนะคะไม่รอแล้วไม่มีการพูดคุยกันนะคะตอนนี้ตอนนี้ไม่มีการพูดคุยกันแล้วค่ะคุณขาการช็อปมันคือการช็อปจริงๆค่ะคุณค่ะนี่ค่ะคุณคะลูกค้าเลือกกันเข้าไปเต็มที่อ้ามีประกาศเสียงอีกนะคะว่า accessory ยังเหลืออยู่นะคะแต่ตอนนี้คุณเขาประกาศเลยค่ะประกาศกันเต็มที่คุณค่ะอ่า ขอกางเกงยีนให้ลูกค้าด้วยอ้าวมีการประกาศแล้วค่ะ ค่ะคุณค่ะ ตอนนี้นี่คือแบบว่าลูกค้ากำลังชุลมุนในการเลือกของกำลังอ้าวมีการประกาศให้รับรับของและช้อปปิ้งแล้วจ่ายเงินด้านในด้วยนะคะ คุณตอนนี้อ่ะเสียงเจียวจ้าวแล้วค่ะ คุณขาตอนนี้นะคะ ตอนนี้คุณคะชุลมุนวุ่นวายทั้งเสียงคนทั้งคนทุกอย่างเรียบร้อยไปค่ะ คุณขาตอนนี้บอกเลยนะคะว่าเขาชุลมุนมากคุณ นี่ค่ะ แล้วลูกค้าก็ได้รับของแล้วค่ะ คุณขาอุ้ยดีใจกับคุณจังเลยนะคะอ่ะเราก็เลยมาจัดการอีกค่ะคุณดูสิคะคุณมาที่ตามมาอีกลูกค้าล็อตต่อไปก็รอมาค่ะ นี่คุณลูกค้าเดินมาแล้ว คุณคะวันนี้บอกเลยนะคะ คุณคนไทย ใครบอกว่าไม่ใช่เมืองแฟชั่นจ้ะเธอบอกเลยนะจ๊ะว่าแฟชั่นแน่นค่ะคุณ แล้วเจอกันนะคะคุณค่ะนี่ค่ะ กับ Mugler X กับ เอช แอนด์ เอ็ม นะจ๊ะเธอ แล้วเจอกันจ้าเธอ บ๊ายบาย